สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉันก็ไปหาหมอไปเอา เขาเรียกอะไร ไปเอาพลาสเตอร์ที่เขาให้ให้เราที่มันใหญ่ๆนะคะ ให้มันพายรอบ เขาเรียกอะไร เขาจะตอนที่ยันไปผ่าสองนิ้วใช่ไหม เขาไม่อยากจะให้เราลงน้ำหนักกับสองนิ้วมาก เขาก็จะพันมาครึ่งแขนนะทุกคน แล้วทีนี้มันก็ใช้ชีวิตลำบากกันนะ เพราะว่ามันใหญ่เนาะ เสื้อผ้ามันก็เข้าแขนไม่ได้ไง ก็ใส่ได้มีสองอาทิตย์ ตัวนี้ใส่บ่อยค่ะ เพราะว่ามันยืดนะ มันดึง มันดึงเข้าแขนได้นะคะ เพราะว่าพัดมันใหญ่ใช่ไหม มันก็จะหาเสื้อใส่ยาก หรือว่าต้องเป็นเสื้อที่มีกระดุมเปิดข้างหน้าอะไรเงี้ย แต่มันก็ยังติดแขนอยู่ดีนะคะ ทุกคน ที่ใส่บ่อยก็คือตัวนี้แหละ เพราะว่ามันมันเข้าแขนได้เนาะ มาเข้าเรื่องเลยค่ะเนาะ ก็วันนี้คุณหมอก็ไปเอาเขาเรียกเอาเอาไหมออกเนาะเอาไหมออกใช่นึกว่าประมาณสิบยี่สิบนาที ใช้เวลานานอยู่ทุกคนเนาะ เพราะมันสองนิ้ว แล้วก็ดิฉันก็นึกว่าประมาณสักเอาอย่างเต็มที่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมใช้เวลาเกือบชั่วโมงทุกคนนะอ่ามันเป็นผ่าตัดเล็กนะ แล้วก็วางนะ <coughs> คุณหมอบอกว่า อ่าเขาพูดภาษาภาภาษานอตนะ เขาบอกดูอาทับ <laughs> เขาบอกมันคำว่าทับเหมือนกับว่าเราแบบว่า คือแบบเรา strong woman นะเราเรานั่งนิ่งแล้วคือแบบ หมอจะค่อยๆดึงดึงไหมออกนะทุกคนมันก็จะมีความเก็บใช่ไหมดิฉันก็จะวางแขนแบบ อืม แบบไม่เก่งไม่อะไรทุกคนนะ เพราะว่าดิฉันรู้ว่าเวลาเราทำเคสพวกเนี้ย เวลาเก่งแล้วยิ่งเก่งนะหมอก็จะเก่งตามนะ แล้วก็มันก็จะเก็บด้วยนะคะ แล้วตอนที่เอ่อดิฉันผ่าก็เหมือนกันนะ หมอไม่ได้วางยานอนหลับนะ มันเป็นยาแบบว่าฉีดแล้วมันทำให้เราชานะ ชาช่วงสองนิ้วที่ที่คุณหมอจะผ่านะคะ ดิฉันก็ได้ยินคุณหมอขูดคุณหมองัดทุกอย่างนะก็ใส่กันทำแล้วหมอก็คอยถามตลอดเวลาว่าเธอโอเคไหมเธอดิฉันบอกโอเค ตอนที่ผ่าคุณหมอก็บอกว่าบอกเขาบอกว่าดิฉันนิ่งมากนะคะ แล้วก็แบบคือแบบไม่ react อะไรแบบแล้วคุณหมอก็บอกว่า เธอเคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว เธอถึงได้นิ่งมากใช่ค่ะ ดิฉันเคยผ่านิ้วนี้มานะคะ ทุกคน ตั้งแต่ผ่ามามันก็ นี่ค่ะทุกคน มันก็ไม่ปวดนะ แต่ก็ใช้เวลานานนะคะตอนพอผ่ามาเสร็จ มันก็ดีขึ้นมันก็หายปวด แต่กว่ามือจะงอมาได้เงี้ยมันก็ใช้เวลานานนะคะทุกคนนะตอนนี้มัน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 งอไม่ได้มันจะไอ้นี่มันจะหน่วงจะปุมันจะปวดนะคะทุกคนสองนิ้วเหมือนกันพอมันหายเสร็จไม่ใช่ว่ามันจะหายเลยนะทุกคนเราก็ต้องคอยคอยนวดคอยอะไรเงี้ยเอาน้ำมันลงค่อยๆนวดแล้วก็ค่อยๆบริหารกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยวันหนึ่งหลายๆครั้งนะคุณหมอแนะนำนะต้องทำบ่อยๆให้กล้ามเนื้อเรามันกลับมา firm นะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเหมือนกันสองสองอันเนี้ยข้างนี้ข้างนี้ก็เหมือนกันข้างนี้ก็ต้องไปทำให้ทุกคนใช่ไหมเห็นมันจะเห็นเห็นรอยคดไหมคะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ต้องไปผ่าพอผ่าแล้วมันก็จะมันก็จะหายบรรเทาความปวดนะคะทุกคนเนาะตรงนี้แต่คุณหมอยังไม่พูดนะเอาเอาทีละอย่างอันนี้หายก่อนแล้วดิฉันก็จะต่อด้วยนี่เห็นไหมคะทุกคนเนี่ยนิ้วมันจะไม่ตรงนะคะทุกคนไหมเวลาเราทำมาเร็วๆมันไปเจอความความเย็นมันจะมันมันจะปวดเนี่ยเวลาเราทำเร็วๆมันก็จะกึ่งๆนะคะทุกคนนะถ้าเราไม่ไม่ทำตอนนี้นะอนาคตมันก็จะงอมันเหมือนข้างนี้นะทุกคนนะมันมันคือเวลาเราใช้ความเร็วเนี่ยมันจะปวดนะคะเนาะก็ดีแหละเราจะได้พักพักฟื้นไปในตัวนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาปีสามเดือนดิฉันก็ไม่มีวันหยุดนอกจากเสาร์อาทิตย์นะคะไม่มีไม่มีว่าไม่มีป่วยป่วยอยู่แค่สองวันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนก็มีป่วยอยู่ประมาณสองวันประมาณครั้งละประมาณสองวันถึงสองวันอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกตินะคนเรามันด้วยอายุเรามากขึ้นนะคะมันก็คนเรามันก็มีเก็บป่วยได้เป็นเรื่องธรรมดานะคะเนาะจะมาว่าด้วยเล่าด้วยว่าก่อนเหตุจะเกิดนะคะที่ดิฉันจะผ่านิ้วเนี่ยเล่าต่อด้วยสาวโรงงานนะคะทุกคนคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมความหวังดีของเรามันกลายเป็นเป็นความหวังดีที่เราให้เขาไปมันกลับได้ผลลัพธ์ตอบแทนตอบแทนที่แบบคุณจะไม่คาดคิดว่าคุณจะเคยเหตุเกิดเหตุเหตุการณ์แบบนี้นะคะจากที่เราหวังดีเพื่อนร่วมงานนะคือเขามีอาการไอนะคะทุกคนไอประมาณสองอาทิตย์กว่าไอคอกๆแคกๆเนี่ยดิฉันก็คือก็หวังดีนะคะเพื่อนร่วมงานจะไม่เอ่ยถึงชื่อใครนะคะ สาวโรงงานนะเพื่อนร่วมงาน ฉันก็แนะนำว่าเออเธอไอมาหลายวันแล้วนะ เอออย่างนี้อาการน่าเป็นห่วงไปให้หมอเช็คดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็พูดแบบเนี้ย แล้วเขาก็สวนมาอย่างเร็วทุกคนรู้สึกว่า เอ่อ อ่าดิฉันเออดิฉันบอกว่าโทษนะคะฉันบอกว่าเธอไปเช็คดีไหมเขาตอบมา อ่ามันจะเป็นได้ยังไงมะเร็งอ่ะฉันอ่ะไม่ได้ดูดยานะ ประเดี๋ยวก็เอาตีน เหยียบหน้า โอ้ ดิฉันตกใจความหวังดีของเราอ่ะเพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่เอาตีนเหยียบหน้าเดี๋ยวถุยน้ำลายใส่หน้าเลยนี่ คำว่าตีนน้ำลายกับน้ำลายเหยียบหน้ามันก็พอๆกันนะว่าความหวังดีของเราเดี๋ยวตีนเหยียบเดี๋ยวเดี๋ยวถุยน้ำลายใส่หน้าเลยเนี่ยดิฉันอึ้ง ยังบอกว่าอุ้ยขอโทษค่ะ ไม่ได้หมายไม่ได้ตีความหมายแบบนั้นไม่ได้แช่งนะยังไม่หยุดอีกเดี๋ยวมาถุยน้ำลายใส่หน้าเลยเดี๋ยวมาเล่าต่อนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันอัปโหลดยากนะคะ ก็เลยเอาเอาแค่นี้พอนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณจ้าเดี๋ยวมาเล่าต่อจ้า